สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการพระคำยามค่ำคืน เรามาฟังคู่พระพรแบ่งปันในตอนที่ 37 ครูจากเบื้องบนชัดครบสิ่งแท้แน่นอน ในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 2 มีฟาริสีคนหนึ่งชื่อนิโคเดมัส เป็นสมาชิกสภาการปกครองของชาวยิว เข้ามาหาพระองค์ในเวลากลางคืนและทูลว่า รับบี เรารู้ว่าท่านเป็นครูผู้มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครสามารถทำหมายสำคัญที่ท่านทำอยู่ หากพระเจ้าไม่ได้สถิตกับเขา นิโคเดมัสถือได้ว่าเป็นผู้นำศาสนาของชาวยิวระดับสูง มีคุณสมบัติเด่นทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ ท่านเป็นที่นับถือหน้าถือตาของสังคม คำว่าฟาริสีแปลว่าแยกออก ชาวฟาริสียึดมั่นถือมั่นในหลักการและวัฒนธรรมความเชื่อของยิวอย่างเคร่งครัด แต่ท่านเป็นหนึ่งในไม่กี่คนของชาวฟาริสีที่สนใจในชีวิต และคำสอนของพระเยซู ชาวฟาริสีส่วนใหญ่ต่อต้านพระเยซู ทำอะไร ทำให้ฝ่ายหนึ่งสนใจและอีกฝ่ายหนึ่งต่อต้านในเรื่องเดียวกัน คำตอบง่ายๆคือความอคติ ความอคติหมายถึงการพิพากษาเรื่องใดๆก่อนรับฟังเหตุผลรอบด้าน ความอคติสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ระวัง เพราะเมื่อใดใจมีอคติต่อใคร เราอาจจะชอบหรือเกลียดใครสุดๆอย่างไร้สติ ไร้เหตุผลที่ควรเป็น คนใดที่เรารัก เราชอบไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ดีไปหมด แต่ถ้าคนใด เราไม่ชอบไม่ว่าคนนั้นจะพูดดี ทำดีอย่างไรก็ไม่ดีไปเสียทั้งหมด อคติจึงเป็นอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่น นิโคเดมัสได้รับรู้คำ วิพากษ์วิจารณ์เชิงลบเกี่ยวกับพระเยซูมากมาย แต่ท่านมีสติ มีความยุติธรรมอยู่ในใจ จึงเดินทางมาพบพระเยซูด้วยตนเอง และท่านยอมรับว่า พระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นครูที่มาจากเบื้องบน เป็นผู้ที่มีพระเจ้าเต็มบริบูรณ์อยู่ในพระองค์ เนื่องจากพระองค์ทำหมายสำคัญแห่งการอัศจรรย์ที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ พระเยซูคริสต์เป็นองค์อัศจรรย์ หมายถึง พระองค์ไม่ถูกจำกัดโดยกฎธรรมชาติ พระองค์อยู่เหนือธรรมชาติ มิฉะนั้น พระองค์จะไม่มีทางช่วยคนทั้งปวงที่เข้ามาหาพระองค์ได้ วันนี้ พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ยังคงทรงพระชนอยู่ และพระองค์สามารถช่วยคนทั้งปวงได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าชีวิตเราจะตกต่ำ ตกในบาปลึกขนาดไหน พระองค์สามารถช่วยเราได้อย่างไร้ความจำกัด พระเจ้าตรัสว่าจงร้องมาหาเรา เราจะตอบเจ้า ครับ จากพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ1และข้อ2ในตอนที่37ของพระธรรมยามค่ำคืน คู่พระพรร่วมอธิษฐานกับท่าน ขอท่านที่จะฟังและใคร่ครวญกันอยู่บ่อยๆภายในครอบครัว ปัญหาต่างๆที่เราจะเผชิญนอกจากโรคระบาดโควิด -19 ที่กำลังรุนแรงในประเทศไทยและทั่วโลกในขณะนี้ เราทุกคนต้องมีวินัยและรู้จักอยู่ที่จะระวังระวัยตนเองให้พ้นจากโรคภัยนี้ได้อยู่ที่ตัวเรา และเมื่อท่านอธิษฐานปัญหาต่างๆเศรษฐกิจที่กำลังทำให้เกิดขึ้นอย่างรุนแรงก็คือความล้มเหลวในหลายๆกิจการและในชีวิตของเราก็อาจจะต้องเผชิญอยู่ด้วยและเกี่ยวพัน ฉะนั้นการที่เราก่อนหลับนอนคืนนี้ภายในครอบครัวอธิษฐาน ปรึกษาหารือกันในการที่จะแก้ไขความเป็นอยู่ในวันนี้หรือเรื่องราวต่างๆที่เราจะต้องปรับปรุงในการดำเนินชีวิตก็ขอท่านอธิษฐานร่วมกับคู่พระพรอาจารย์วีรชัยหรือสรัตและศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิษโกแวในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นพระพรร่วมกันกับท่านขอพระเจ้าที่จะทรงให้ท่านได้ฟังและทบทวนอยู่เสมอให้เป็นพระพรมงกุฎนพคุณแห่งชีวิตขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ